เดินขึ้นไปข้างบนเลย ใช่ครับ มาแล้ว ครับ
อุ้ยทำไมใส่รองเท้าตอนเนสมา
เปิดเลยครับ
โอ้
โอ้ อ่ะเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
นี่คือห้องพักของนาวิน
เนสจองตรงนู้น
นาวินจองตรง
เราไม่ต้องนอนกับเนส
นาวินจะตรงไหน เอาวางไว้วาง
เราไม่ต้องนอนกับเนส
เอากระเป๋าวางไว้หน้าที่นอนอ่ะ
นอนตรงนี้ก็ได้ตรงนั้น
นี่เป็นห้องน้ำรวม มีใส่ผ้าเปียกด้วย โอ้สะอาดใช้ได้เลย เอ้ย เจ๊นั่งแล้วหันหน้ามา เธออย่าไปนั่งโดนแดดสิ โอ้โห คนนี้ ตอนนี้ให้คะแนนการมาเที่ยวเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวให้ดูตอนกลับครับบอกกันตอนกลับ
อ๋อ บอกตอนกลับใช่ไหมครับ อาวินพร้อมจะตำหรือยัง
ขายอะไรคะ
ไทยคืออะไรไม่รู้
ไม่ได้ขาย
พวกกัน
อยากได้ส้มตำไทยสักคนค่ะ
ยังถามส้มตำไทยคืออะไรครับ
ทางด้านนู้นนะคะของคุณเอกอภิเชษนะคะทางด้านนู้นเลยนะคะ
รีบเลย โอเค
เอาไว้ไหน เอาใหม่เอาใหม่
อะไร
ให้กินในถามแล้วถึงว่าต้องใส่อะไรต่อนะวินบอกมะม่วง
ต้องเตรียมเครื่องปรุงก่อนหนูแล้วค่อยลง แต่พี่ก็ทำให้แกนะ
ชิมได้ไหม
ชิมแล้วให้คะแนน
ไม่อยากชิม
อ๋อ
แม่สั่งจริงแม่ไม่เอาก็ได้
<laughs> เราอยู่ที่ทะเลแหวก เอ๊ะอยากกลับบ้าน ฟิล์มฟิล์มฟิล์มไปดูน้องหน่อย เฮ้ย
ลองชิมดูก่อนนะว่าเผ็ดหรือเปล่า
ค่ะรบกวนลูกค้าเคลียร์พื้นที่บนโต๊ะ อยู่นิดนึงนะคะบุฟเฟ่ปูของเรานะคะ จะมีเสริมให้ลูกค้าตลอดจนถึง2 ทุ่มเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องรีบขอเสริมนะคะ เพราะว่าให้ลูกค้าทานที่โต๊ะให้หมดก่อนนะคะทาน แรกจานแรกลูกค้าทานไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าจานที่ลูกค้าขอเสริมแล้วทานไม่หมดค่ะจำเป็นจะต้องขอกลับนะคะ
ครับ เจอกันบ๊ายบาย